สวัสดีครับเราก็มาอยู่กับเกม Contraband Police ใน EP ที่ 3 นะครับ วันนี้ เราก็จะต้องตรวจคนเข้าเมืองเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งใน EP ที่แล้วมีพวกโจรบุกครับ ตอนนี้เราเป็นหนี้ครับ ไว้สิ นะครับเพ่
Alas menom.
ไปไกลตีนห้าที่นี่กวนตีนกูแน่
Ilio, od sabik saraszta?
กิมกวนตีนกูแน่
Renosni ada sajadziciel at śnieżny galap. Nie tapto warić eto barstnej padrodni opoku ada terrori,
เออพูด เยอะไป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 ไอ้เหี้ย
eto jak sabuda. Alara, člo!
อย่ารู้มึงเป็นโจร ยิงกระบาลมึงครั้งต่อไป ตึงอ้าว เนี่ย เฮ้ย เชิญครับเสีย เมื่อคนประเทศนี้แม่งมีแต่หัวโล้นนะ สวัสดีครับเสีย
Mego Dajnara! A Rosko propsze Amana.
นะครับเอาไปเลย
Atmatur.
เสียหัวโล้นเนี่ยเสีย
Szolek.
นึงนะเสีย ผมว่าผมไม่เสียไปเลยอ่ะ
A ja prebujem Ilio predom ja. Wacio Dajnara.
ผมไม่เสียไปครับ เสียหัวโล้นผมไม่ชอบ มีปัญหาโดนปืนแน่เสีย น่าจะได้ ไอ้ที่ใครใจสวยกูไม่เป็นไรกูชอบ เป็นไง ก็ไม่อยากให้เสียไป
Atmatur.
ดีครับ ท่องเที่ยว เที่ยวแล้วมาไหมวะ ก็ได้ ท่องเที่ยว
Nie tap.
ท่องเที่ยวแล้วเอามาไหมเนี่ย มาไหมเอามาไหม มาท่องเที่ยวแล้วพกมาไหม สักนัดดีไหม ไปครั้งต่อไปมา คือ ไอ้เหี้ย
Korek. Atryć,
เดี๋ยวพี่โล้น
akrowrotaj.
ไปไปไปพี่ผมให้พี่ไปเลย
Alara, člo!
ถ้าผมรู้พี่เป็นโจรพี่ตายใช่ไหม ตึง กว่าแล้ว เป็นไงชีวิต
Атайте, варишу командир. А роско пропшамана.
เป็นนะครับพี่เลยอันนี้พูดดีนะ
Афматур.
ผมไปไม่ได้ครับ
Оная не тапот.
ไปไม่ได้ครับ มีของเถื่อนไหมเนี่ยในรถอะ ตื่น โอเคได้พัก น่าจะหมดแล้วสำหรับวันนี้นะ เราต้องล้างหนี้เราให้หมด ในวันต่อไปมาเลย ติดหนี้ว่าเล่นโอ้200มีสายเรียกเข้า ที่ทำการชายแดนเพื่อรับคำสั่งใหม่ โอ้ยกลางดึกเลยเหรอพี่
Командир, Luskom
ผู้บัญชาการเราจัดการ
Гаврилов Хитрак.
ตาม
Его мадра Чубринка влада, а фисер пашло тает ачерпчаяхем,
หากาฟิลอฟคน ทรยศคนนี้ได้ แล้ว ไปที่นั่นทันทีและตามเขาไปทันที
азможна шаядува,
เขาจะพาเราไปยังที่ซ่อนของกลุ่มกบฏ
ада клинку терроризм.
งานใหม่ งานใหม่ เออเย่เฮรถใหม่ว่ะ
Atajcie, wariszu komandiru!
สวัสดีสหาย ร้านไง รถใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแรงด้วย <coughs> อุ้ยแรงเกิน แรงไปนิด แม่งมันเรียกใช้งานตอนดึก ผมจะหลับไปนอนเว้ยแย่ ชีวิตยิ่งโดนหักเงินอยู่ โอ้งานนี้เป็นงานสืบ ยังมีกันนานจังเลยไม่ออกจากร้านสักที นานนะ มันเอาแล้วของมันไม่เหี้ย ใส่ชุดตำรวจมันคงไม่รู้นะไอ้เหี้ย มันก็ออกสักทีดีกว่ากาฟิล็อก ตรงนั้น ต้องเปิดประตูให้แม่งด้วยไอ้เหี้ย โฟกัสที่ดี ไอ้กาฟิล็อก นี่มันยุ่งยากจริงๆนะ
Snego dajnara.
จะทักกูหาโคตรหา หนังเหี้ยเลย แต่เดี๋ยวกูยิงพลเมืองตายแม่ง ต้องมาเปิดประตูให้มึงเนี่ยนะ ยืนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ คือชุดกูเนี่ยเนียนจัด มาแล้วไงครับฟิลอเพื่อน มึงเจอแน่ งานเนี้ย มึงสงสัยอะไรวะไอ้สัส ครั้งที่แล้วมึงยิงกูบาดเจ็บสาหัสไอ้กับล้อ ไปไหนวะไอ้เหี้ย กูกลัวนี่ หลบ เฮ้ยมันเกือบเห็นกู เดินสบายใจเลยนะมึง เฮ้ย อย่าเดินไกลก็เลยไอ้สัตว์เนี่ย ครับ มาว่ะ ครับ ครับ อ๋อไอ้กาสลอฟมาเจอกู
Варишу, вшода. Штупай-то пропшаю.
ได้โปรดหยุดเถอะ
Пропшать вадлу амане мену ачмиру.
คุยกับกูก่อน
А я знаю, вы мадре шористики.
ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่มาระยะหนึ่งแล้วคุณไม่รู้ความจริง ทั้งหมด
Ач не дваш, ала равда. Это Акаров бедлок избавить все.
อาคารอฟผู้เผด็จการนี้
Эно мадре свободы, ач демократии.
กำจัดทุกคนที่ต่อสู้เพื่อเสรีภาพและประชาธิปไตย
Опознай водзу Михаил Гарин,
ผู้นำฝ่ายค้าน
Алма Умрату,
แทบจะไม่รอดหลังจากที่
это его мадре патруч.
พวกเขาพยายามวางยาพิษเขา
Эно создал кровава фиста, он и гуро всем это стопа или криминал за братство.
กลุ่มปัง ปั้นโลหิตที่เขาจัดตั้งขึ้น ทำ ทุกอย่างเพื่อหยุดข้อตกลงระหว่างประเทศ
Вы, возможно, подшедать коммуне регултов
คุณสามารถปฏิบัติตามคำสั่งของคอมมิวนิสต์หรือเข้าร่วมกับพวกเราและช่วย
или пристать нас, а дарату падули ародни.
ประเทศที่ยากจนนี้ ฉันว่าคุณอยู่ที่นี่มาระยะหนึ่งแล้ว กูปล่อยกูอยากเป็นคนชั่ว
А я знаю, что вы tego dokaż.
เรารู้จะทำสิ่งที่ถูกต้อง อาเดตันเป็นอิสระจงเจริญ
Здравля, ач акари свободен.
เมื่อตระหนักถึงเหตุผลที่ตามมาจากพวกคนทรยศคุณจึงตัดสินใจช่วยเขาหลบหนีหลังจากนั้นขับรถผ่านทางพื้นที่รถรางมา1 ชั่วโมงคุณก็มาถึงเหมืองร้างที่มีอุโมงค์ทอดยาวถึงพรมแดนอาคาลิปตันผู้บัญชาการกำลังโกรธตกพยายามและซึ่งคุณจะอธิบายว่าตำรวจรถเสีย รู้จักกับสล็อปเลยโอเคครับสำหรับ EP ที่ 3 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ